กลับมา The People Show ในช่วงนี้ครับท่านผู้ชมฮะคุณโอฮะ
ค่ะ
ได้ซื้อลอตเตอรี่บ้างไหมฮะ
สามีซื้อ
เห็นว่าเมื่อวานนี้เฮลั่นบ้านเลยใช่ไหม
โอ้โฮถูกประมาณเลขท้าย2ตัวแต่เฮทั้งหมู่บ้านน่ะ <chuckles> บอกทั้งหมู่บ้านน่ะมันเป็นเรื่องของความตื้นตันใจอะคุณเป้
ถูก
เราต้องอวด
นะมันเป็นโชคลาภอะ
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้ถูกกันได้บ่อยๆ
อา
ใช่ไหมฮะแล้วท่านผู้ชมล่ะฮะคือจริงๆตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าพูดถึงเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยก็อาจจะเป็นประเด็นที่ว่าการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแอปเป๋าตังหรือว่าสลากดิจิทัล
ค่ะ
นะฮะซึ่งก็ได้รับความนิยมอย่างสูงนะแล้วท่านผู้ชมทราบไหมฮะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่ที่เราซื้อกันเนี่ยนะฮะ ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขานำมาช่วยเหลือสังคมนะครับ
อืม
ล่าสุดเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะเมื่อวันพุธที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองฮะเขาเปิดตัวโครงการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชน ปีนี้เนี่ย จัดเป็นปีที่ 4 แล้วนะครับโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้ลงพื้นที่เพื่อสร้างชุมชนลักษณะแบบนี้นะฮะทั่วประเทศเลย ต่อยอดขับเคลื่อนรวมถึงบริหารจัดการชุมชนผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนอย่างมั่นคงและยั่งยืน ปีนี้เนี่ย ก็มีการคัดเลือกมาทั้งหมด 10 ชุมชนทั่วประเทศครับ และได้ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆจากมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยมาเป็นโค้ช และให้องค์ความรู้กับชุมชนนะครับจะได้ช่วยกันพัฒนาอย่างยั่งยืนคือ ไม่ใช่ลงพื้นที่แค่ไปทำให้นะครับแต่นี่คือ การสอนให้ชุมชนทำได้ด้วยตนเองซึ่งอันนี้แหละฮะจะสร้างความยั่งยืนได้จริง ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์รายละเอียดโครงการนี้นะฮะจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและผู้เข้าร่วมโครงการนี้กันหน่อยครับ
โครงการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนนะครับเป็นโครงการที่ดำเนินการมาเป็นปีที่4นะครับ เป็นโครงการที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมีความตั้งใจอย่างยิ่งนะครับที่จะช่วยสร้างสรรค์ประเทศให้มีความเข้มแข็งถ้าชุมชนหรือครอบครัวเข้มแข็งเนี่ยจะทำให้สังคมมีความสุข โครงการนี้เนี่ยนะครับดำเนินการมา4ปีแต่ละปีเนี่ยจะมีคนสมัครมาประมาณ10ชุมชนโครงการนี้จะให้สถาบันการศึกษาเนี่ยนะครับได้เข้าไปพูดคุยกับชุมชนโดยที่อาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษาของโครงการพร้อมๆกับเจ้าที่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยจะเข้าไปคลุกตัวกับชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นการทำงานร่วมกันแบบบูรณาการนะครับระหว่างชุมชนกับทางวิชาการและทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนอกจากสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนแล้วเนี่ยเรามีโครงการที่ไปรณรงค์ให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนต่างๆในการที่ห่างไกลการพนันนะครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นเราเป็นสะพานเชื่อมการให้เราคือสะพานเชื่อมผู้ให้และย้ำนะครับคุณคือผู้ให้ครับให้สิ่งดีๆกับสังคมไทยครับ
พอเราได้รับการทาบทามจากทางกองสลากให้ทางมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยมาช่วยดูว่าเราจะทำอะไรให้กับชุมชน ดังนั้นเนี่ยพอมหาวิทยาลัยศิลปากรเราได้รับโจทย์ก็เลยไประดมความเห็นจากทางอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญหลายๆท่านก็มาช่วยกันคิดว่าชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยเขาทำอะไรอยู่พอเราได้รายละเอียดข้อมูลมาครบแล้วเราก็มา ดีแคลร์ข้อมูลกันว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรให้เขาเราก็เลยต้องไปช่วยว่าจะพัฒนาเขาอย่างไรก็ทำให้เขาชุมชนเขาก็สามารถที่จะต่อยอดด้วยพลังของทีมคณาจารย์และก็ทีมงานของศิลปากรลงไปตลอดเลยแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชนก็จะทำให้โครงการนี้ประสบผลสำเร็จและเราเองก็ยังไม่ได้ทิ้งแค่นี้นะทำเสร็จแล้วก็ยังจะต้องไปลงชุมชนอีกเพื่อจะไปสำรวจดูว่าสิ่งที่เราได้ไปดำเนินการนั้นนะชุมชนเขาได้มูลค่าเพิ่มมากน้อยแค่ไหนอย่างไรจากที่เราได้ลงชุมชนแล้วเราก็พูดคุยกับชุมชนแล้วสอบถามนะเขารู้สึกว่าเขา happy นะแล้วก็ชุมชนก็ดีใจที่ว่าเราลงตลอดเหมือนเป็นครอบครัวเขาแล้วเขาก็ให้การต้อนรับดีมากและอยากให้ไปช่วยแล้วก็อยากให้ทำอย่างต่อเนื่องต่อยอดไป
จริงๆแล้วผู้เชี่ยวชาญที่ลงพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยก็แบ่งเป็น4ด้านด้วยกันครับด้านการท่องเที่ยวนะครับรูทการท่องเที่ยวด้านออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็จะมีด้านออกแบบบริการนอกจากผลิตภัณฑ์แล้วเรายังดูเรื่องของบรรจุภัณฑ์ให้ด้วยจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าแต่ละชุมชนครับมี character ของตัวเองเราหาจุดเด่นของชุมชนเราให้เจอครับทำมันให้เด่นชัดขึ้นทำมันให้โตขึ้นอยากให้ทุกคนเนี่ยทุกชุมชนเนี่ยพัฒนาตัวเองต่อๆไปนะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่เยี่ยมมากเลยเพราะว่ามันมีหนึ่งคำที่แนะนำไว้ตลอดเวลาว่าเวลาที่เราจะลงมาให้ความรู้ใครเนี่ยอยากจะให้เป็นองค์ความรู้หรือมอบเครื่องมือให้เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถนำความรู้ที่เราให้ไปเนี่ยไปพัฒนาตัวเองแล้วก็ดำเนินชีวิตของเราต่อไปหลังจากที่โครงการถอนตัวออกมาแล้วเนี่ย ชุมชนก็สามารถพัฒนาต่อเนื่องไปในอนาคตได้อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ตั้งใจร่วมมือกันพัฒนาชุมชนโดยวิธีการมอบองค์ความรู้ให้ชุมชนนะครับเพื่อให้ชุมชนพัฒนาตัวเองต่อไปได้
การที่เราลงไปในโครงการนี้นะครับก็จะมีผู้เชี่ยวชาญไปในเรื่องของการออกแบบการท่องเที่ยวนะครับรูทท่องเที่ยวนะครับในเรื่องของการออกแบบอาหารนะครับการพัฒนาคุณภาพของอาหาร แล้วก็รสชาติของอาหารนะครับการออกแบบในเรื่องของ branding นะครับเรื่องของดีไซน์แล้วก็ packaging นะครับโดยที่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็ต้องมีผู้บริหารโครงการหลัก แล้วก็ยังไม่เท่านั้นนะครับหลังจากโครงการจบไปแล้ว เราก็จะทำอินฟลูเอนเซอร์เข้าไปในพื้นที่ด้วย เพื่อเป็นการพัฒนาแล้วก็เป็นการโปรโมทของพื้นที่อีกทีหนึ่งด้วยครับ
การที่กองสลากเข้ามานะคะ ก่อนหนึ่งก็ต้องขอบคุณทีมอาจารย์ที่ได้ลงพื้นที่นะคะ ได้ให้ความรู้กับเรามากมายเลย แล้วก็ให้จากจุดเล็ก ๆ หรือจะมี keyword เล็ก ๆ ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์แล้วเราอยากจะพัฒนาในจุดนี้มากขึ้นนะคะ เรื่องทั้งอาหาร เรื่องของ route ท่องเที่ยวด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะที่เข้ามาณจุดนี้
ก็เรียกว่าชุมชนได้ประโยชน์จริงๆนะฮะนี่คือโครงการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชน ปีนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นปีที่ 4 แล้วนะฮะ
ค่ะ
โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่นะฮะก็ไปดูว่า ในชุมชนเขามีอะไรดี ความต้องการของคนในชุมชนเขาต้องการอะไรทีนี้ก็จัดเรื่องของนักวิชาการเลยฮะเข้าไปเสริมองค์ความรู้เข้าไปช่วยกันทำช่วยกันคิดช่วยกันพัฒนานี่ก็เห็นผลเป็นรูปธรรมนะฮะในหลายชุมชนเลย
อืม ค่ะ อืม
นะเป็นโครงการที่น่าสนใจมาก
ค่ะ